ผลการขับเคลื่อนปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา อำเภอสูงเนิน ดำเนินการขับเคลื่อนภายใต้การบูรณาการของเจ็ดภาคีเครือข่าย เพื่อขจัดความยากจนตามกระบวนการแก้จนสี่ทอ ได้แก่ หนึ่ง ทัศนคติ สอง ทักษะ สาม ทรัพยากร สี่ ทางออก โดยครัวเรือนต้นแบบของการนำกระบวนการสี่ทอมาใช้ให้เกิดผลอย่างแท้จริงของอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ได้แก่ครัวเรือนของนายมานพ พานใหม่ บ้านหนองซาด ตำบลมะเกลือเก่า อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานราชการและภาคีเครือข่าย โดยได้รับการสนับสนุนการมอบโค จากโครงการโคกระบือ โดยสำนักงานปศุสัตว์อำเภอสูงเนิน การสนับสนุนมอบไก่พันไข่จำนวน สิบห้า ตัว จากเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน ระดับจังหวัดนครราชสีมา การสนับสนุนมอบพันธุ์ผักสวนครัว และการส่งเสริมการพัฒนาอาชีพ จากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสูงเนิน
ครับสวัสดีครับผมนายมานพพันธ์ใหม่บ้านเลขที่สามสิบเก้าหมู่สิบสี่ตำบลมะเกลือเก่าอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับ บ้านผมอาศัยอยู่เจ็ดคนเป็นอาชีพรับจ้างทั่วไปครับ ครับวัวนี่ผมก็ได้มาจากสำนักงานของกรมปศุสัตว์อำเภอสูงเนินครับ
ครับก็มีการสนับสนุนจากทางกรมปศุสัตว์ ได้นำวัวมาให้เลี้ยงนะครับโดยโครงการ ธนาคารนะครับโคกระบือนะครับท่านก็ จากปศุสัตว์อำเภอนะครับ ก็มีการประสานงานนะครับผ่านพัฒนาชุมชนนะครับได้ให้ โคตัวนี้นะครับมาให้กับ ผู้ที่ตก พี พี แมป นะครับ ในพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ บ้านนายมนพพันธ์ใหม่
ครับไก่นี้ก็ได้มาจากของสำนักงานพัฒนาชุมชนครับ
ก็มีการสนับสนุนโครงการนะครับจากทางกองทุนแม่ระดับจังหวัดนะครับได้มีการสนับสนุนส่งเสริมอาชีพและมีรายได้ ในการเลี้ยงไก่พันไข่นะครับก็เป็นการติดต่อมาโดยพัฒนาชุมชนอำเภอสูงเนินร่วมกับ พัฒนาชุมชนระดับจังหวัดนะครับก็มีสนับสนุนมาสิบห้าตัวนะครับสิบห้าตัวก็ช่วงนี้ก็จะมีรายได้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับประมาณเดือนละ ไม่ขาด หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ
สำหรับนายมานพพานใหม่ เป็นครัวเรือนตกเกณฑ์ ที พี แมป ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางสำนักงานก็ได้สนับสนุนให้ครัวเรือน ให้หน่วยงานภาคีต่างๆ ได้ให้การสนับสนุนอย่างเช่นปศุสัตว์อำเภอสนับสนุน โคจากโครงการธนาคารโคกระบือนะกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดนครราชสีมาสนับสนุนไก่พันไข่จำนวน สิบห้า ตัวนะคะ ก็ขอ เอ่อให้ทางครัวเรือนเป้าหมายนะคะ ได้นำสิ่งที่ได้รับการสนับสนุนนะคะ เอ่อไปต่อยอดนะคะ ให้มีอาชีพแล้วก็มีรายได้ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ